มีเครื่องหมายคูณอยู่ล่างสุด พี่ปุ๊เอาออกแล้วนะพี่วิทย์ ว่าซั่น อ๋อ เอาเหรอคะ ตอนผมขึ้นแล้วที่เห็นผมไหมล่ะ เห็นผมไหมล่ะ เป็นที่หยังน้อ ว่าซั่น ไม่เห็นจ้า นั่นแหละคือปัญหา ผมเห็นแต่ว่าคอมเมนต์ไม่ได้ คอมเมนต์ได้แต่ไม่อ่าน อ๋อ เออ ใช่ ส่วนมากไปมีแต่คอมเมนต์ไม่ได้ ยิ่งเข้าไปปุ๊บ แล้วเจ้าบ้านใส่ประแจให้ปั๊บน่ะ คอมเมนต์ไม่ได้เลย มันจะเด้งออกมาแล้วเข้าไปใหม่ประมาณ 2-3 รอบถึงจะคอมเมนต์ได้ แต่ถ้าเข้าไปประมาณ 1 นาทีแล้วค่อยใส่นะ อันนั้นนะโอเค คอมเมนต์ได้ต่อเนื่องเลยนะคะ เป็นที่อะไรเนาะ เหมือนมองไม่เห็นพี่วิทย์เลย คุณวิทย์บอกว่านั่นแหละคือปัญหาครับ ที่ซ่อนไว้เลิกซ่อนแล้วใช่ไหมครับ งง เลิกแล้ว วันนี้กดผิด จะใส่แต่มือโดนไปที่กดซ่อนเนาะ แต่ปลดแล้วใช่ไหมคะ พี่ปุ๊ปลดแล้วใช่ไหมคะ แล้วพี่ปุ๊ก็เข้าหลังบ้านเลยนะ อ๋อ มีปัญหาเรื่องนี้ แต่น้องอะมีปัญหาเรื่องไปคอมเมนต์ เวลาไลฟ์สดกับคลิปธรรมดาตอนนี้ก็ไปแล้วคอมเมนต์ไม่ได้ อ๋อ แล้วก็มีปัญหาอีกเรื่องหนึ่ง โม้จนหิว กินก๋วยเตี๋ยวกับสลัดอร่อยนะคะ พี่นงรักบอกมองมองมอง พี่ปุ้มบอกใช่จ้า สวัสดีคุณนงรักครับ จากคุณวิทย์นะครับ จากคุณวิทย์ พี่โดนแบบนี้หลายคนแต่ก็เข้าหลังบ้าน ตอนนี้น้องมีปัญหาประมาณ 3 เรื่อง แต่เรื่องแรกนี้รู้ปัญหาแล้วว่าเข้าไปปุ๊บกดใส่เสื้อเกราะให้ปุ๊บ อันนั้นจะเด้ง เด้ง คือมันอยู่นั่นแหละ แต่ว่าไม่มีช่องให้คอมเมนต์ มันจะโล่งไปหมดเลย แล้วก็คอมเมนต์ไม่ได้ แล้วก็ออกมาใหม่ เข้าไปใหม่ ออกไปใหม่ เข้ามาใหม่ ก็ยังคอมเมนต์ไม่ได้ คือต้องเลื่อนไปบ้านอื่นก่อน แล้วค่อยกลับไป ค่อยกลับมาบ้านนั้นถึงจะคอมเมนต์ได้ อันนี้ปัญหาที่แรกนะคะ ปัญหาอันที่สองก็คือไปคลิปบ้านเพื่อน คือเราเลื่อนไปเรื่อยๆ คลิปเด้งขึ้นมาแล้วเข้าไปอ่ะ อันนั้นเราก็คอมเมนต์ไม่ได้ ไม่รู้เป็นเพราะอะไร ทั้งๆที่เราไม่ได้เข้าไปบ้านแล้วค่อย ทั้งๆที่เราไม่ได้เข้าไปหลังบ้านแล้วก็ไปเข้าคลิปเขานะ คือเราไล่ไปอย่างนี้แหละ เข้าแอป YouTube อย่างนี้แหละ แล้วมันก็จะโชว์เลยใช่ไหมคะ โชว์ว่าของใครของใครอะไรเงี้ย สะใภ้น่านก็จะเข้าไปปุ๊บเลย เข้าไปปุ๊บ พอเข้าไปปุ๊บดูจนจบแล้วเลื่อนลงมาจะคอมเมนต์ เอ้า มันไม่มีช่องให้คอมเมนต์เลยอ่ะ มันไม่มีช่องให้คอมเมนต์เลย ต้องเข้าไปบ้านเขาแล้วก็ไปกดวิดีโอ แล้วก็เข้าไปใหม่ก็ยังไม่ให้คอมเมนต์ ไม่รู้เกิดจากอะไรนะคะ คือต้องสองสามรอบอะเข้าคลิปสองสามรอบถึงจะคอมเมนต์ได้ อันนี้อันที่สอง อันที่สาม อันนี้หนักเลยนะ อันที่สามนี่อยากจะนอนร้องไห้เลย อันที่สามอยากจะนอนร้องไห้เลยนะคะ ก็คือ น้องน่ะไปตอบคอมเมนต์แล้วนะคะ ตอบคอมเมนต์แล้ว ตอบในโทรศัพท์นี่แหละ ตอบตอบตอบกดถูกใจแล้วนะ ตอบคอมเมนต์เสร็จแล้วปุ๊บ พอวันต่อมาไปดู มันทิ้งร้างหมดเลยว่าไม่ได้ตอบคอมเมนต์ อันนี้คืออยากร้องไห้มาก เพราะว่าเราไม่มีเวลาที่จะไปตอบคอมเมนต์มากไง พอเราไปตอบเสร็จปุ๊บอะพอวันใหม่มามันล้างหมดเลย มันล้างว่าเราไม่ได้ไปตอบคอมเมนต์ไม่ได้กดถูกใจให้กับตัวนั้นเลยอะไม่รู้มันเกิดจากอะไรนะ ตอนนี้น้องเจอสามปัญหานี้ มีพี่ๆท่านไหนที่เจอเคสเหมือนน้องไหมคะ แล้วก็ถ้าเจอเคสแบบนี้แล้วพี่ๆท่านไหนแก้ยังไงนะ ช่วยบอกน้องหน่อยนะคะ ช่วยบอกน้องหน่อยนะคะ ว่าแก้ยังไง อยากรู้เหมือนกันว่าแก้ยังไงอะแต่เรื่องที่ว่าเข้าไปคอมเมนต์ไม่ได้นี่ไม่ซีเรียสเพราะว่าเราเข้าไปใหม่ได้อยู่แล้วนะคะ เราเข้าไปใหม่ได้อยู่แล้วอันเนี้ย แต่เรื่องที่ว่าไปตอบคอมเมนต์แล้วมันหายนี่แหละ เพราะมันใช้เวลานานมากนะคะ มันก็เลยอยากจะร้องไห้ พี่ชัยวิชิตขอบคุณมากนะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ พี่ชัยวิชิต ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณ